และนี่คือชุดหูฟังที่เปลี่ยนสายได้ราคาไม่เกิน สองร้อย บาท สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เรามาพบกับ KZ EDX Lite ชุดหูฟัง In-Ear Monitor ราคาเบากระเป๋า รายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปดูพร้อมกันเลยครับ KZ EDX Lite เป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่ภายในจะประกอบด้วย Super Linear Dynamic Driver ซึ่งเป็นตัว Driver Dynamic ที่ทาง KZ เขาได้ทำการปรับจูน ให้เสียงที่ขับออกมาในแต่ละย่าน มีความเข้ากันได้อย่างลงตัว และในส่วนของการออกแบบตัวหูฟังนะครับ ทาง KZ ครับเขาได้ออกแบบตัวหูฟัง โดยตัว body ครับเขาจะขึ้นรูปใสด้วยวัสดุพลาสติกทำให้เราเห็นวงจรและตัว driver ที่อยู่ภายในตัวหูฟังได้อย่างชัดเจน โดยตัวหูฟังเขาจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรทำให้รองรับการอัปเกรดสายสัญญาณได้อีกด้วย โดยในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง KZ ได้ให้มาจะเป็นสายสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ด้านในตัวสายจะเป็นเนื้อทองแดงแบบ โอ เอฟ ซี ที่จะช่วยเป็นตัวนำสัญญาณเสียงได้อย่างลื่นไหล โดยตัวสายจะหุ้มด้วยวัสดุ พี วี ซี เกรดคุณภาพ มีความทนทานและจัดเก็บง่าย ตัวสายจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง แบบนะครับ เป็นแบบไมโครโฟนและแบบสายสัญญาณธรรมดา ที่จะมาพร้อมกับหัวสัญญาณชุบทองแบบตัว L ขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตร ได้เวลามาแกะกล่อง KZ EDX Lite กันแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เมื่อเราได้แกะกล่องออกมาครับ เราก็จะพบกับตัวหูฟังและอุปกรณ์ภายในกล่อง เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อได้ลองจับตัวหูฟังครับ ความรู้สึกแรกเลยคือตัวหูมีน้ำหนักเบามาก ด้านหน้าตัวหูฟังจะสกรีนโลโก้รุ่น EDX Lite อย่างเรียบง่าย ตัว body หูฟังใสทั้งตัว โดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เขาก็จะมีสายสัญญาณมาให้เราหนึ่งเส้น รวมไปถึงจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนที่ให้มา สาม ขนาด ได้แก่เล็กกลางและใหญ่ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ KZ EDX Lite แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น และในส่วนของแนวเสียงของ KZ EDX Lite นะครับ เบสของตัวหูฟังที่ขับออกมาจะมีความหนักแน่น กระชับ ฟังสนุก มีจังหวะไม่ลุกเร้าจนเกินไป จนไปกลบรายละเอียดในย่านอื่น เสียงในย่านแหลมก็มีความเด่นนำ ตัว driver สามารถดึงรายละเอียดของเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล ในด้านเสียงร้องมีความใสชัดเจนเป็นธรรมชาติ เนื้อเสียงจะออกในโทนอุ่น ในด้านเวทีเสียงมีความกว้างและความลึกที่พอๆกัน สัมผัสได้ถึงมิติและระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน โดยรวมผมรู้สึกว่า KZ EDX Lite เป็นชุดหูฟังอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ด้วยราคาค่าตัวไม่ถึง สองร้อย บาท แถมยังรองรับการอัปเกรดสายได้อีกด้วย รวมไปถึงตัว body ที่ใสมองเห็นวงจรภายในตัวหูฟังได้อย่างชัดเจน บวกกับแนวเสียงของตัวหูฟังที่มีความเป็น overall สูง จึงทำให้เป็นตัวหูฟังที่รองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก แดนซ์ หรืออานิซอง และเพลงตลาดทั่วๆไป อีกหนึ่งจุดที่น่าสังเกตของทาง KZ ที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจกับหูฟังรุ่นนี้ ด้วยการปรับจูนเสียงในย่านแหลม ให้รู้สึกฟังสบายขึ้น ไม่มีความคมจนรู้สึกบาดหู แถมยังเป็นชุดหูฟังที่ขับง่าย จะฟังเพลงผ่านมือถือหรือเครื่องเล่นเพลง หรือจะเอาไว้ใช้เล่นเกมก็ทำได้อย่างลงตัว ถือว่าเป็นชุดหูฟังอีกรุ่นหนึ่งของ KZ ที่มีความคุ้มค่าทั้งในด้าน performance เสียง และราคาที่ใครก็จับต้องได้ หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว KZ EDX Lite ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง หรือใครได้ลองฟังแล้วรู้สึกยังไง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ